ต้มจืดไข่น้ำ ตีไข่ ให้สักประมาณห้านาทีให้ไข่มันฟูๆ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนๆ เอาไข่ลงไปเจียว ให้มันกรอบ กรอบแล้วเราก็ใช้ตะหลิวตัด ตัดไข่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเราก็ใส่น้ำ ใส่น้ำปลา แล้วก็เอาแตงกวามาใส่ หรือจะใส่ผักอะไรก็ได้ ก็เหมือนต้มจืดธรรมดานี่เอง ชิมดู เมื่อได้รสชาติดีแล้วเราก็ใส่ต้นหอมสุดท้าย ต้นหอมเราก็ให้มันพอพอสุกอ่ะ ไม่ต้องให้มันสุกมาก กินแล้วมันก็จะ กรุบกรุบอร่อยดี หลังจากนั้นเราก็ตั้งให้มันเดือดสักหนึ่งนาทีสองนาที แล้วก็เรียบร้อย นี่ก็คือไข่น้ำอาหารง่ายๆ ร้อนๆ ซดน้ำร้อนๆ ก็ทำให้เรามีกำลัง มีกำลังที่จะสู้ต่อไปกับอาหารมื้อนี้แล้ว